สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางเศรษฐีธรรม ถอดรหัสมงคลสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน รายการที่จะพาคุณไปถอดรหัสความลับสู่ชีวิตที่สุขสงบ และมั่งคั่งอย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้เอิร์ธมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับปรมาจารย์ด้านธรรมะ และการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง อาจารย์ปัญญาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีคุณเอิร์ธและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาแบ่งปันพลังงานดีๆ ในวันนี้
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะอาจารย์ นั่นก็คือมงคลข้อที่ 7 ในมงคล 38 ประการ ที่ว่าด้วยเรื่องของความเป็นพหูสูตค่ะ ฟังดูเป็นศัพท์ที่ยิ่งใหญ่ และอาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับหลายคน อาจารย์ช่วยอธิบายให้พวกเราเข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะว่าพหูสูตเนี่ยคืออะไรกันแน่คะ
ดีเลยครับคุณเอิร์ธคำว่าพหูสูต ถ้าจะให้อธิบายแบบสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือ คนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ครับ หรือจะเรียกว่า นักเรียนรู้ตลอดกาลก็ได้ ไม่ได้หมายถึงแค่การอ่านหนังสือเก่ง หรือเรียนจบสูงๆนะครับ แต่หมายถึงการเป็นคนที่เปิดใจกว้าง รับฟังสิ่งใหม่ๆ ศึกษาหาความรู้จากทุกแหล่งรอบตัว และหมั่นนำความรู้เหล่านั้นมาคิด พิจารณา ไตร่ตรองให้เกิดปัญญาอยู่เสมอครับ
โอ้โห นักเรียนรู้ตลอดกาล ฟังแล้วมีพลังมากเลยค่ะอาจารย์ มีอุปมาอุปไมยอะไรที่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ลองนึกภาพแบบนี้ครับ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนกับต้นไม้ครับ ถ้าต้นไม้ไม่เคยดูดซับน้ำไม่เคยรับแสงแดด ไม่เคยรับแร่ธาตุใหม่ๆ เข้าไปเลย ต้นไม้นั้นก็จะเหี่ยวเฉาและตายไปในที่สุด แต่ถ้าต้นไม้ต้นนั้นยังคงดูดซับน้ำรับแสงแดด และรับธาตุอาหารอยู่ตลอดเวลา แม้จะเจอพายุ เจอความแห้งแล้ง มันก็จะมีรากที่แข็งแกร่ง มีลำต้นที่มั่นคง และพร้อมที่จะเติบโตต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งครับ พหูสูตก็คือการที่เราเป็นต้นไม้ที่ไม่เคยหยุดดูดซับความรู้ ไม่เคยหยุดรับประสบการณ์ใหม่ๆ เข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิต และจิตใจของเราอยู่เสมอนั่นเองครับ
ว้าว เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะอาจารย์ ฟังแล้วมีกำลังใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วอย่างในโลก business ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ แบบทุกวันนี้พหูสูตจะช่วยให้เจ้าของกิจการหรือแม้แต่พนักงานอย่างเราๆ ประสบความสำเร็จได้อย่างไรบ้างคะ
สำคัญมาก ๆ ครับคุณเอิร์ธ ในโลก business ที่พลิกผันตลอดเวลา เจ้าของกิจการที่เป็นพหูสูต จะเป็นคนที่รู้ก่อน เห็นก่อน ทำก่อนครับ เขาจะเปิดหูเปิดตา รับฟังเสียงจากลูกค้า จากตลาด จากคู่แข่ง จากเทคโนโลยีใหม่ ๆ อยู่เสมอ ไม่ยึดติดกับวิธีการเดิม ๆ ทำให้สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้ามีเจ้าของร้านกาแฟที่เป็นพหูสูต เขาจะไม่รอให้ลูกค้าบ่นถึงความเบื่อหน่าย แต่เขาจะฟังเทรนด์กาแฟจากต่างประเทศ ศึกษาวิธีการชงใหม่ๆ เรียนรู้การตลาดบนโซเชียลมีเดีย แล้วนำมาทดลองและพัฒนาร้านของตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าตลาดจะเปลี่ยนไปทางไหน ร้านของเขาก็พร้อมที่จะเติบโตและสร้างกำไรได้อย่างยั่งยืนครับ
เป็นนักธุรกิจที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะคะ แล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะคะอาจารย์ ความเป็นพหูสูตจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ
ในชีวิตประจำวัน การเป็นนักเรียนรู้ตลอดกาลจะช่วยให้เราเป็นคนที่มีความสุขและแก้ปัญหาได้ดีขึ้นครับ เมื่อเราเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เราจะเข้าใจโลกมากขึ้น ไม่ตัดสินคนง่ายๆ ลดความขัดแย้ง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขครับ สมมุติว่าเรามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ถ้าเราเป็นพหูสูต เราจะไม่ด่วนสรุปว่าใครผิดใครถูก แต่เราจะรับฟังเรื่องราวจากทุกฝ่าย ทำความเข้าใจในมุมมองของเขา แล้วค่อยๆ หาทางออกที่เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นขึ้นครับ
สุดยอดเลยค่ะอาจารย์ ฟังแล้วรู้สึกเลยว่าความเป็นพหูสูตไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือห้องประชุม แต่มันคือทัศนคติในการใช้ชีวิตที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเป็นนักเรียนรู้ตลอดกาลในแบบของตัวเองบ้างคะ
สิ่งที่อยากจะฝากก็คือ จงเปิดใจให้กว้าง และพร้อมที่จะเป็นแก้วเปล่าอยู่เสมอครับ โลกนี้ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกมากมาย อย่าหยุดที่จะสงสัย อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ และอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกก้าวของการเรียนรู้คือการเติบโต และทุกการเติบโตคือการสร้างรากฐานของความสุข ความเจริญ และความมั่งคั่งที่แท้จริงให้กับชีวิตเราครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ปัญญามากๆเลยนะคะสำหรับแง่คิดและแรงบันดาลใจที่ทรงพลังในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณเอิร์ธยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
และก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการเป็นนักเรียนรู้ตลอดกาลคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในทุกมิติของชีวิต ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น อยากสร้างธุรกิจให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด หรืออยากมีความสุขสงบในทุกๆวัน เริ่มจากการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตั้งแต่วินาทีนี้เลยค่ะ คุณสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ ด้วยการกดติดตามช่อง Lukpho Academy เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ที่จะมาเติมเต็มพลังปัญญาให้คุณ แบ่งปันด้วยการแชร์บทสัมภาษณ์ดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อนร่วมงาน หรือใครก็ตามที่คุณอยากเห็นพวกเขาก้าวหน้าและเติบโตไปด้วยกัน ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และประสบการณ์การเรียนรู้ของคุณกับเราทางช่องแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ และที่สำคัญที่สุดคือ การลงมือทำในสิ่งที่ได้เรียนรู้ ปรับใช้ในชีวิตจริงของคุณตั้งแต่วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ